วันนี้กานจะเอาหมูนุ่มของกานนี่แหละ มาผัดซีอิ๊วเส้นแก้วจ้า เส้นแก้วกินแล้วไม่อ้วนค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ วันนี้การมากับเมนูผัดซีอิ๊วเส้นแก้วหมูนุ่มค่ะ นะนี่เลยค่ะ ก็การก็จะใช้เป็นเส้นแก้วนะคะอ่าแกะออกมาจากถุงปุ๊บล้างผ่านน้ำพักให้สะเด็ดน้ำค่ะ เตรียมไว้ได้ทั้งเส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะ ของการนี่เอาเส้นเล็กมานะเส้นมันก็จะฝอยๆหน่อย ถ้าเส้นใหญ่มันก็จะบวมๆหน่อยหนึ่งซองมันจะมีอ๋อสามร้อยกรัมสามร้อยกรัม การก็หยิบมาประมาณเกือบเกือบสองขีดนะคะ นี่เตรียมไว้แบบนี้จ้า มันเด็ดอยู่ตรงนี้ หมูหมักค่ะ หมูหมักนุ่มๆนะคะ ใครสนใจค่ะ คลิปหมูหมักนะ อยู่ในช่องดีกว่ากินดิน สามารถพิมพ์คำว่า หมูหมักดีกว่ากินดิน อ่า นี่เลยมันก็จะขึ้นมา อย่างวันก่อนการอ่านในคอมเมนต์ เอฟ ซี ก็ถามมาว่าขอน้ำซอสผัดไทย อ่า การทำคลิปเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เข้าไปใน YouTube อะค่ะ แล้วก็ลอง search คำว่าซอสผัดไทยดีกว่ากินดินเงี้ยค่ะ อ่า ลองดูค่ะ ลองดูนะคะ เตรียมไว้ค่ะ ประมาณสองขีดสามขีดแล้วแต่ค่ะ ผักที่การจะใส่วันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวเนาะ อ่า นี่ต้นหอมหลังบ้านกันเองนะ การก็จะเอามาใส่ลงไปด้วยหั่นไข่ไก่ค่ะ สองฟอง สามฟอง แล้วแต่ค่ะ กระเทียมค่ะ โขลกหยาบๆแบบนี้จ้า มา ก่อนอื่นที่จะไปทำ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำซอสแบบง่ายๆกันก่อนนะคะ น้ำตาลค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้จะเป็นซอสหอยนางรมหนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะ น้ำเปล่าจ้า ใส่ลงไปสักประมาณสามช้อนก่อน น้ำเปล่า น้ำซุป น้ำสต๊อกได้หมดเลยค่ะ เพิ่มสีสันจ้า ซีอิ๊วดำ นิดหน่อยแต่งสี นี่ น้ำซอสผัดกันแบบง่ายๆ ปรับได้นะ ในส่วนของรสชาติเนี่ย อ่าโอเคค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันจ้า จ้า มาค่ะ มาผัดเส้นแก้วกินกันค่ะ ทำไมถึงการเลือกเส้นแก้วมาผัดรู้ป่ะ อืม เส้นแก้วมันคนลดน้ำหนักอ่ะ เขากินกัน <laughs> ค่ะ ใส่น้ำมัน การใช้น้ำมันหมูในการผัดนะคะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยพอ แล้วก็ใส่กระเทียมค่ะ กระเทียมนี่แล้วแต่ความชอบเลยนะ ผัดกระเทียมให้หอม ผัดกับน้ำมันหมูด้วยเห็นไหม ผัดกระเทียมให้เหลือง ส่งกลิ่นหอมประมาณนี้ค่ะ การก็จะเอาหมูหมักอะค่ะ หมูนุ่ม ผัดเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งจานที่ทำง่ายๆ อร่อยไม่แพ้ผัดซีอิ๊วเลย บอกเลย ไม่แพ้ผัดซีอิ๊ว ไม่แพ้ผัดวุ้นเส้น แล้วก็ที่สำคัญนะคะ หมูนุ่มมาก หมูนุ่มแทบจะละลายเลยอะ คือมันนุ่มนะ มันนุ่มแล้วมันมีความเด้งอะ มันมีความฉ่ำ มันไม่มีความแห้งๆนะ สูตรหมูนุ่มที่การทำราดหน้า เนี่ย สูตรนี้คือดีมาก การจะใช้สูตรนี้ตลอดเลยนะคะ การจะรวนหมูกับกระเทียมค่ะ ผัดให้หมูสุก นี่เห็นไหมดูให้ดูมีความแบบว่าฉ่ำๆแล้วก็หมูมีความนุ่มๆเลยนะ ค่ะ หมูสุกประมาณนี้ยังไม่สุกแบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะค่ะ การก็จะกันหมูไว้ข้างกระทะแบบนี้ เสร็จแล้วการก็จะใส่ไข่ค่ะ ไข่นี่แล้วแต่ความชอบเลยนะ การใส่สองฟอง นี่ ประมาณนี้ แล้วก็รอค่ะ ใช้ไฟกลางๆ วิธีการผัดนะ ผัดให้มันน่ากิน ให้หมูมันเคลือบไข่ ไข่เคลือบหมู จะใช้วิธีการแบบนี้ นี่ ตอนที่ไข่ยังไม่เซ็ตตัว อย่าเพิ่งไปรีบคนนะ ไม่งั้นเดี๋ยวไข่มันจะแหลกจนเกินไป ค่ะ แล้วการก็จะกันไว้ขอบกระทะแบบนี้นะ แล้วเสร็จแล้วก็ผักค่ะ ผักกาดขาวก็ได้ กะหล่ำปลีก็ได้ หรือจะเป็นคะน้าก็ได้ แล้วแต่ความชอบเลยค่ะ ของการผักกาดขาวก็เหลือเยอะ การต้องการระบายผักกาดขาวเลยการก็เอามาใส่ด้วย เหลือต้นหอมไว้ก่อนค่ะ เนี่ย การก็จะผัดผักกาดขาว ตลบหมูลงมา นี่ประมาณนี้นะคะ ผัดให้ผักกาดขาวอะค่ะ มันยุบตัว เนี่ย ผักกาดขาวยุบตัวประมาณนี้ การก็จะเอาเส้นแก้วอะค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำซอสค่ะ น้ำซอสผัดที่การทำนะ ราดลงไป แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลให้เข้ากัน เร่งไฟแรงสุดได้เลย ปรับแต่งรสชาติชิมรสชาติได้ตามชอบเลยจ้า ของการรสชาติโอเคเลยค่ะ คือรสชาติกลางๆอ่ะ ผัดให้ทุกอย่างสุกเนาะ เส้นสุกใสประมาณนี้ค่ะ การก็จะใส่ในส่วนของต้นผักชี เอ้ย ต้นหอมค่ะ หั่นทอดลงไป ง่ายๆค่ะ แป๊บเดียวเองได้กินละ คลุกเคล้าค่ะ อีกสองที ใครมีมะเขือเทศนะ ก็สามารถใส่ได้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วจ้า ผัดเส้นแก้วผักกาดขาวค่ะ หมูหมักนุ่มๆด้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟจ้า เส้นแก้วผัดหมูหมักนุ่มๆบอกเลยค่ะ ชุ่มฉ่ำทั้งจานแน่ๆเลยค่ะ ทำกันแบบง่ายๆ ผัดอีลงช่องแช่ง อ่า ถ้าเป็นแม่กานนะ ผัดอีลงช่องแช่งแป๊บเดียวได้กินละ นี่เลยค่ะ อีกหนึ่งจานง่ายๆนะ เบื่อวุ้นเส้นไม่อยากกินแป้งเยอะนะคะ อ่า นี่เส้นแก้วช่วยคุณได้จ้า ง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ